สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมกับเจ้าตัว Toyota Vios ครับผมปี สิบเก้า กับปี ยี่สิบ ปีอย่างละ สอง คันนะเพื่อนๆนะ และวันนี้ผมบอกเลยว่าทั้ง สี่ คันนี้เลขไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตร เดี๋ยวคันไหนราคาไหนรุ่นไหนเดี๋ยวผมแจ้งไปทีละคันแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปกันเลยครับเพื่อนๆครับผมบอกเลยว่ารถนี้อย่าพลาดนะ เป็นรถ หนึ่งจุดห้า Vios ปี สิบเก้า กับ ยี่สิบ คันนี้คันแรกเป็นสีบรอนซ์เงินจะเป็นรุ่น Entry นะ Entry ปี ยี่สิบ คันนี้ขายอยู่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มาดูโครงสร้างกัน เพื่อนๆดูนะ นี่ น็อตไม่มีขยับสักคัน ผมบอกเลยทั้ง สี่ คันผมดูแล้วนะครับ เครื่องฟิตๆอย่างนี้นะครับ โครงสร้างหลักๆ ดูคันหน้าเดิมๆ แบบนี้ ว้าวแล้วครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันแรกครับเพื่อนๆครับ สำหรับคันแรกนะ มาดูกันนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้เป็นรุ่น Entry นะครับ ภายในจะเป็นเบาะสีดำ ผสมกับตัว เขาเรียกว่า ใยสังเคราะห์นะเพื่อนนะ ลายถัก สวยมาก อ่ะ มาดูคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ที่หกหมื่น สามร้อยสามสิบห้าอ้าว ใครอยากได้จัดไปสีบรอนซ์เงินมีคันเดียวเลขไมล์แค่ หกหมื่นสามร้อย ราคา สามสี่เก้า สามสี่เก้า เพื่อนๆ ดู โคตรสวย ยังแจม ใครหารถรุ่นเก๋งขนาดเล็กนะเพื่อนนะ ไม่ใช่รถอีโคคาร์นะ เป็นรถสมรรถนะเลยแหละ และที่สำคัญคือไปไหนมาไหนได้เลย ได้เลยในประเทศไทย โคตรสวย ยางนะครับ ยางจะเป็น ปียี่สิบสามนะเพื่อนนะ คันนี้ปียี่สิบสาม โคตรสวยเป็นล้อกระทะฝาครอบล้อนะ เป็น Entry นะครับ Entry มา มาดูในส่วนของเอกสาร คันแรก คันนี้ สามสี่เก้านะเพื่อนนะ ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอมา อ่ะ เอกสารปี ยี่สิบ ครับ ปี ยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยแปด ม้า โอ้ โคตรสวย นี่ สีบรอนซ์เงิน ใครหา Vios อยู่ มีเพื่อนๆถามหาเยอะเลย สีบรอนซ์เงินนะ ก็คันนี้ตอบโจทย์เลย มีคันเดียว คันที่สองปี ยี่สิบ เช่นกันครับ เป็นมิดเหมือนกันนะ เป็นมิด เป็น เอ้ย ไม่ใช่ เป็น Entry เอ้ย เป็น Entry นะ Entry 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 คือเป็นตัวเริ่ม เริ่มต้นนี่แหละเพื่อนๆนะ เริ่มต้นแหละปี ยี่สิบ นะครับ คันนี้ คันนี้ราคาจะโดดไปเป็น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เพราะอะไรมาดูกัน นี่ เดิมเดิมเดิมหมด เครื่องไม่ต้องพูดถึงครับ ฟิตทุกคัน ฟิตปังฟิตเปี้ยเลย ไม่ต้องห่วง เอาไปใช้งานต่อได้สบายๆนะครับ ไปใช้งานต่อได้สบายๆสำหรับเจ้าตัว Toyota Vios ปี ยี่สิบ รุ่น Entry อ่ะ มาดู มาดู ภายในโคตรแจ่ม กุญแจได้มาสองชุดนะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก เหตุผลที่ราคาสามหกเก้าเป็นที่คณะกรรมการของผมเองฮะท่านผู้ชมฮะ เลือกเอาครับ คันนี้ก็ได้นะครับคันสีบอลเงินก็ได้นะครับในส่วนของรุ่น Entry Entry มา นี่ เพื่อนดู สวยงามมากครับ ใครหารถขนาดเล็กราคาไม่แพงราคาไม่เกินสี่แสนกลุ่มนี้ตอบโจทย์ได้เลยกู๊ดเยียนะยาง คันนี้ยางปี เดี๋ยวนะขอดูก่อน เริ่มมืดแล้วตาไม่ค่อยดีแล้วเพื่อนๆเอ๋ย <laughs> ก็น่าจะเป็นยี่สิบสามเหมือนกันนะ มองไม่เห็นเป็นล็อตเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเพื่อนมาไปดู ในส่วนของเอกสารสิ ปียี่สิบนะเท่าที่ผมดูมานี่ภายในสวยๆอย่างนี้แหละครับ ปียี่สิบครับเพื่อนนะครับเครื่องยนต์ พันห้า นะครับหนึ่งร้อยแปดม้าสวยๆอย่างนี้ สามหกเก้าคันนี้ คันแรกคันแรกสามสี่เก้าคันนี้สามหกเก้าด้วยเหตุผลว่าน่าจะเป็นเรื่องสีหรือเปล่า ก็มาดูคันที่สามกันเลยเสียเวลาเกินไป คันที่สามจะเป็นรุ่นมิดนะครับก็คือรุ่นรุ่นที่ท็อปขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่ง คันนี้สองคันนี้นะสองคันหลังเนี่ยขายราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพร้อมกับ เพื่อนๆดูนะ daytime running light ไฟตัดหมอกนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับสวยมาก นี่คือปี สิบเก้า นะปี สิบเก้า มาดูโครงสร้างกัน ดูโครงสร้างครับเพื่อนๆดูอ่ะใส่สายยางให้หน่อย น็อตไม่ขาดยับเลยนะครับดูโครงสร้าง คานเดิมๆแบบนี้เพื่อน หัวใจหลักก็คือเครื่องยนต์ฟิตมาก พร้อมใช้งานยาวๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะรถพวกนี้เข้าศูนย์ตลอดเวลาไม่ใช่ก็เข้าศูนย์ตลอดตามระยะที่โตโยต้ากำหนดนะและที่สำคัญคันนี้ รุ่นมิดจะเป็นล้อแม็กนะครับล้ออลลอยนะครับขนาดสิบห้า คันนี้ยางปี ปียี่สิบเอ็ดครับ ปียี่สิบเอ็ด ได้ล้อแม็กสี เทากราไฟต์ สวยๆอ่ะมาดูในส่วนของเลขไมล์ คันนี้ภายในนะครับมิจะเป็นลักษณะก็คือ ตัว พัสดุจะสวยงามกว่ารุ่น Entry ก็คือภายในจะตกแต่งไปด้วย นี่ครับสีเขาเรียกว่าสีออกเป็นสี ผมเรียกไม่ถูกเป็นสีเทาสีน้ำตาลไหมน้ำตาลเออน้ำตาลนะ เบาะหนังแท้นะครับเบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับ เบาะหนังจากโรงงานเลยจอทัชสกรีนนะครับขนาดห้านิ้ว นี่ทัชสกรีนขนาดห้านิ้วแอร์เป็นดิจิตอลนะครับแบบนี้เลย และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันยี่สิบเจ็ด กิโลครับเอาไปใช้เลยสามสี่เก สามสี่เก้าซื้อสดแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่มีสักบาทนะครับ เอาไปใช้ได้เลยสามสี่เก้าคันนี้ ไป ดู สวยมากเพื่อนๆนี่ครับนี่รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับ รถยังไม่ได้ถูกเก็บงานนะครับก็คือมาจากสภาพนี้แล้วราคาเพิ่งออกวันนี้ก็รีบจับเซตนี้ให้เพื่อนๆเลยเพราะว่ามี เพื่อนๆสอบถามมาค่อนข้างเยอะในส่วนของเจ้าตัว Vios นะ ใครหาอยู่นะครับรีบเลย สวยมากอ่ะมาดูเอกสารปีหนึ่งเก้าครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับเท่ากันนะเครื่องยนต์เดียวกันนะบล็อกเดียวกันรหัสเดียวกัน ต่อไปกันสุดท้ายครับเป็นตัว มิดเหมือนกันนะมิดมิดสี่สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเช่นกันครับเพื่อนๆครับโคตรสวยเลยดู มามาดูโครงสร้างกัน นี่ ดูหัวน็อตไม่มีขยับนะครับคาเดิมๆนี่หัวใจนิ่งๆไม่มีฟันให้เห็น กวนใจใช้งานยาวๆนี่ แบตเตอรี่ยังเป็นตาลูกแมวเนี่ยยังเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าแบตเตอรี่ใช้งานได้อีกยาวครับเพื่อน สวยมากนะครับเราเก็บงานให้อีกนะไม่ถึงว่าส่วนที่เป็นครูดเอยมีรอยครูดรอยบุบนิดหน่อยเราเก็บงานให้นะ อ่ะ คันนี้ยางปีอะไร โอ้คันนี้ยางปียี่สิบสี่เลยเพื่อน ยางปียี่สิบสี่เลย นะครับยางปียี่สิบสี่เลยคันสุดท้ายแต่ราคาสี่สามเก้านะ สี่สามเก้านะ มาดู โอ้โหสวยมากเพื่อนๆดูกุญแจได้หนึ่งชุดครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดโคตรสวย เลขไมล์สวยด้วยตัวรถก็สวยด้วยอ่ะดู สวยมากกันเพื่อนดู อืม เบาะหนังแท้สวยๆแบบนี้ไม่มีช้ำเพื่อนๆเอ้ย เอาไปใช้ต่องานยาวๆนะครับในส่วนของรถคันนี้ สี่สามเก้าเอาไปเลยสี่สามเก้าเพื่อน ตัดสดไปเลยเพื่อนมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือค่าโอนกรรมสิทธิ์ ห้าพัน บาทนะครับนอกเหนือจากราคาตัวรถนะครับทั้งสี่คันนะครับเพื่อนๆจะได้รถสภาพแบบสวยๆ ที่เห็นเนี่ยก็คือปรับสภาพให้นะเพื่อนนะปรับสภาพให้ กันชนนี่ทำสีให้ใหม่นะครับไม่ต้องห่วงรับรองหล่อกลับบ้านแน่นอนอ่ะดูเอกสารส่วนคันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ ปีหนึ่งเก้าครับอ่าปีหนึ่งเก้านะ ปีหนึ่งเก้าอ่ะดูให้ชัดนี่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อยซีซีหนึ่งร้อยแปดม้าครับ ว้าวๆอย่างนี้แหละครับ นี่คือเซ็ตสี่คันที่ราคาแตกต่างกันนิดหน่อยนะเพื่อนนะไม่งงนะครับถ้าสนใจก็ทักในส่วนของเบอร์โทร เบอร์โทรผมก็เป็น ไลน์ ไอ ดี อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทักมาได้เลย ผมจะแปะไว้ในส่วนของใต้คลิปวิดีโอทุกชุดนะครับ ที่มีการทำวิดีโอขึ้นมาเพื่อนๆหลายท่านก็ชินแล้วนะครับ ก็ นี่แหละครับอีก สี่ คันที่น่าสนใจมากๆสำหรับเจ้าตัว Toyota Vios ปี สิบเก้า กับปี ยี่สิบ มีรุ่น Mid กับรุ่น Entry ใครสนใจรีบโทรมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ